สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม ROV ครับในโหมด Hook War นะ ก็ เกมนี้นะครับผมสุ่มได้ช้างนามาครับ ตอนแรกก็ สุ่มได้แท้งตัวอื่นนะ แต่ พอมาเป็นตาที่ 2 ก็ได้ช้างนามานะครับ ทีมผมนี่ประกอบไปด้วยยุยนะครับ เออร์โร คาเฟนี่แล้วก็วีล่านะ ทีนี้ช้างนาเนี่ยมันเป็นแท้งสาย mage นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเท่าไหร่นะโดนดึงว่ะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเทล มีโอมาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบๆมีอีกนิดด้วยนะครับ แล้วก็มีซิปนะ ที่น่ากลัวของฝั่งตรงข้ามนี่ก็น่าจะเป็นเทวนานะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามออกของครบแล้วนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
ส่วนเรานี่ก็ ถ้าใช้ท่าอันติเนี่ยก็จะคลาย เขาเรียกว่าอะไรคลายสถานะนะครับ ช่วยเพื่อนในทีมได้เลย หรือว่าช่วยในกรณีที่เรากำลังจะโดนดึงนะเราก็ใช้ท่าอันตินะครับ โซ่ที่กำลังจะโดนเราก็ไม่สามารถดึงเราไปได้นะ แต่ตอนนี้โดนดึงบ่อยมากเลย
An ally has been defeated.
ก็ตอนนี้นะครับฝั่งผมนำไปแล้วที่ 31% นะครับ
An ally has been defeated. Onslaught. Ultimate. An enemy has been defeated. An enemy has
ซึ่งฝั่งตรงข้ามตอนนี้อยู่ที่ 1% นะ ถ้าเรารักษามาตรฐานในการเล่นแบบนี้ได้นะครับ โอกาสที่ชนะเนี่ยก็น่าจะเป็นของฝั่งเรานะ เพราะว่ามันห่างกันแบบห่างกันเยอะมากๆอ่ะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมต้องออกคาถาฟ้านะครับ เพื่อทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเคลื่อนที่ในแมปได้ช้าลงนะ แล้วก็จะเอาของซับออกของแล้วเรียบร้อย ผมเลือกไออันนี้มานะครับ เพราะว่ามันช่วยให้แบบว่า ลด damage ลดพลังชีวิตของศัตรูได้นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอา sup แบบวิ่งวับมาอะไรเงี้ยนะ เราก็มีท่า ulti อยู่แล้ว
An ally has been defeated.
ก็เลยคิดว่าออกอันนี้น่าจะโอเคสุดนะครับ
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been
ไอ้รอบนี้เราตายไปตั้ง 5 ตัวแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับผมคิวได้ 3 ตัวนะ ตายไป3ตายไป 5 แล้วก็ซับ 14 นะครับ ก็เป็นผลเขาเรียกว่าเป็นแต้มที่เหมาะกับเราดีนะ เพราะว่าเราเป็นสายซับเนาะ ตัวนี้มันเป็นสายซับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ฝั่งเราคิวไปได้ทั้งหมด 28 ตัวนะครับ ฝั่งตรงข้าม 22 ตัว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate.
ตอนนี้ฝั่งผมจะ 90% แล้วนะทุกคน ซึ่งฝั่งตรงข้ามเอาจริงๆก็น่าจะตามไม่ทันแล้วมั้ง โอกาสชนะนี่ก็น่าจะเป็นฝั่งเรานะครับ เห็นไหม 93 แล้ว เฮ้ยโดนดึงว่ะ โอเคนะครับ ฝั่งเราชนะไปนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะได้ MVP นะครับ วีล่านั่นเองนะ
How shall you please me?
ตัวหลักของเราในสมัยก่อนนะครับ <laughs> ตัวที่ผมใช้ไต่แรงเลยล่ะ วีล่าเนี่ย มาต่อกับตาที่2ครับ รอบนี้ผมสุ่มได้baldum นะ วันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย สุ่มแท้งมาให้เราอย่างเดียวเลย ซึ่ง baldum เนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับโหมดนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้ ulti มันกบฝั่งตรงข้ามให้มันจมดินใช่ไหม ถ้าเรากบตอนที่มันอยู่ใน map อยู่ในกรอบอะ เกรดมันก็ขึ้นอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะระวังในการใช้ ulti นะครับ เนื่องจากว่าคือเกมมันต้องอยู่ในกรอบนะ ถ้าสมมติเราฝังฝั่งตรงข้ามเนี่ย 5 ตัวอยู่ในกรอบเนี่ย เท่ากับว่าแต้มฝั่งนู้นก็น่าจะขึ้นเยอะนะครับ แต่คือเราเลือกตัวนี้มาแล้วไง อีกอย่างก็คือไม่ค่อยได้เล่นเจ้าตัวนี้เท่าไหร่เลยนะ ก็เลยหยิบมาเล่นหน่อยละกันนะครับ จะได้สร้างสีสันในช่องของผมบ้างนะ ก็เสียงผมก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวดี เดี๋ยวหาย เดี๋ยวกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นแบบเนี้ย ตอนเช้ายังแบบปกติอยู่เลยครับว่าวันนี้หายแน่นะ สรุปก็คือยังมีเสียงแหบอยู่เลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปแล้วนะ เนี่ย ตอนนี้ยังมีเสลดอยู่เลย <laughs> สังเกตได้จากเสียงนะครับ ยังแหบอยู่นะ คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะหายแหละนะครับ ตอนนี้ฝั่งเรานำไปได้ที่ 17% นะครับ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็ฝั่งเรานะครับ ประกอบไปด้วยอลิสนะ อลิสหนึ่งนะครับ มีบันนี่นะ มีวิเลส แล้วก็มี ชื่ออะไรตัวเนี้ย เฟนิกซ์ เฟนิกซ์ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ มีซิปอีกแล้วนะ ตอนที่แล้วก็เจอซิปฝั่งตรงข้ามนะ มีกาลีนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้มีตัวอะไรในป่า วีล่านะ วีล่าตอนนี้ วีล่าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแทนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนเราออกนอกกรอบกันหมดเลย <laughs>
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
skin ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้น่าจะชื่อว่า ไอรอนบาร์นะครับ คือรูปร่างมันเหมือนน้องหมา แต่จริงๆมันคือ เห็นไหม ไอ้ที่ถือ ไอ้แท่งเสาที่มันถือมันมีรอยตีนหมาด้วยนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไล่ตีตื้นมาแล้วครับ แล้วก็นำไปแล้ว นำไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> เนื่องจากว่าฝั่งเราเมื่อกี้มันออกจากกรอบอะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้ห่างกันมากนะ เราสามารถตีตื้นได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าโหมดนี้มันต้องอยู่ในกรอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามอยู่ในกรอบนะครับทุกคน เราจะได้ชนะติดต่อกันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สีทองให้หมดทั้งแถบนะ ประวัติการเล่นนะ ไม่สีม่วงแบบผมนะ <laughs> ของผมนี่สีม่วงทั้งแถบมาหลายวันแล้ว <laughs> โดนวีล่าดึงว่ะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เรียบร้อยนะ ลากเพื่อนมาซ้ำอีก
Been defeated.
ตอนนี้นะครับฝั่งเรานำไปที่ 57% แล้วนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ 35% ครับ
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มานี่เลย กาลีมา ขอหน่อยได้ไหม
An enemy has been defeated.
ฟบ จมดินไปเลย มานี่ เอ้า ไปไหนแล้ววะ
Has been defeated. Double kill.
ตอนนี้ฝั่งเรา 67% นะครับ
An ally has been defeated.
ทีนี้เราเวลาเราเล่นแทงก์อะนะ มัน สำหรับผมมันเล่นไม่ค่อยสะใจ เนื่องจากว่าเกมเมื่อกี้ซิปมันเต้นนะ คือแท้งมัน damage ไม่เยอะ มันก็อย่างว่านะ เป็นแท้งมันจะต้องถึกนะครับ ถึกทนอะไรเงี้ยนะ damage ก็เลยไม่ได้แรงมากนะครับ อาศัยว่ารับ damage จากฝั่งตรงข้ามให้กับทีมนะ เอ้า
Onslaught. Shut down.
ที่ฝั่งเราจะ 90 แล้วทุกคน โอกาสชนะสูงมากเลยนะแบบนี้ อีตายว่ะ 99 แล้วครับ ชนะแน่แบบนี้ อย่าออกนอกกรอบอย่างเดียวพอนะ อีโดนดึงว่ะ ตายเลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามตีตื้นมาแล้วครับที่ 55% นะ แต่ว่าฝั่งเรา 99.9 แล้วอีก 0.1 อ่ะ จะได้ไหมเนาะ เฮ้ยโดนดึงอีกละ จมดินไปเลย ชนะไหม เฮ้ยชนะ โอเคนะครับ ชนะ 2 ตาติดเลยนะครับ โดยใช้แท้งในการเล่น <laughs> ไม่ค่อยถนัดแท้งเท่าไหร่นะ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม ฟินิกซ์ได้ MVP จ้า เสียงอาจจะสากหูมั่งนะครับทุกคน เพราะว่า <laughs> มีเสลดที่คออีกแล้ว